เรื่องนี้ ถึงครู Angkana แน่ สวัสดีเพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กครับคือผมได้อัดคลิปเข้าไปแล้ว มีกระแสคอมเมนต์ขึ้นมาบอกว่าให้อัดคลิปที่สองอะ จัดไปครับ ไอ้บอลเอ้ยคิดได้เนาะ ไล่กูออกจากพวกเราชาวหนึ่งเก้าอะ ก็เพราะเรื่องกะโหลกกะลาแค่นี้เองเหรอ ทำไมอะฮะไอ้บอลบอกกูหน่อยเด้ทำไมต้องไล่กูออกด้วยเพราะเรื่องกะโหลกกะลาแค่นี้เองเหรอ ทำไมอะ ไอ้เรื่องแค่เนี้ย แล้วมัน หนักกระบาลใครอะกูก็กูก็กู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 ก็กูก็กูก็กูก็จุดก็ จุดแล้วมึง มันเสือกจุดด้วยอ่ะ เออกูทนไม่ไหวกูขออัดคลิปแม่งเลยคือ พิมพ์เป็นตัวอักษรหรือตัดต่อคลิปแล้วมันไม่สะใจมันไม่ได้น้ำเสียงจริงๆจังๆอ่ะ เรื่องนี้ ถึงครู Angkana แน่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